สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำในส่วนของระบบยูเนียนกันนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะว่าระบบยูเนียนครับมันทำอะไรได้บ้างครับเล่นยังไงนะอย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับสามารถดูคลิปอื่นเกมได้ใน playlist นะครับ Poke Saga นะอยู่ใต้คลิปนะฮะท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับไปหาดูกันได้เลยนะครับสามร้อยกว่าคลิปนะ โอเคก็ระบบยูเนียนนะครับมันจะมาให้เราเล่นตอนเลเวลแปดสิบนะครับผม ก็มาถึงมันจะให้เราเลือกฝั่งก่อนนะครับก็มีฝั่งพันธมิตรกับฝั่งล็อกเก็ตนะครับ อย่างในคลิปนี้ก็เป็นฝ่ายพันธมิตรนะ ถามว่าเมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีอะไรเราเล่นบ้างนะครับก็ ไล่เรียงกันไปเลยแล้วกันนะก็มีหลายๆอย่างผมจะพูดในสิ่งที่สำคัญสำคัญนะที่สามารถลงเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะโอเค ก็นะครับสำหรับยูเนียนนะฮะ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นลำดับนะฮะข่าวคราวต่างๆนะครับรวมไปถึงกราบไหว้ยูเนียนนะฮะอันล่างสุดนะครับให้ทำทุกวันนะฮะมันจะกราบไหว้ฟรีๆได้วันละสามครั้งนะถามว่าได้อะไรบ้างนะครับก็กราบไหว้ได้ทองเห็นไหมฮะได้ทองได้เพชร นะครับได้น้ำยาได้เหรียญนะครับบัตร อี พี ระดับสูงนะสามารถมาทำตรงนี้ได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน กับเพชรเจ็ดสิบห้านะครับประมาณนี้นะได้บ่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแต้มตรงกลางนะแต้มคาร์ลอสก็สามารถมาแลกได้นะ limit สูงสุดคือเก้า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 นะหรือใช้เพชรห้าสิบเพชรก็ได้ในการแลกนะครับวันละสิบวันละสิบครั้งนะ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี รูปปั้นด้วยนะครับเป็นเลเวล อี เอ็กซ์ พี รูปปั้นนะ อ่ะโอเคอันนี้ส่วนแรกนะครับ โอเคถัดไปนะฮะส่วนที่สองหนุนไปดูข้างบนเลยขวาบนนะฮะก่อสร้างยูเนียนนะฮะอันนี้ต้องทำทุกวันนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยก็คือการบริจาคนะการบริจาคยูเนียนนะครับก็บริจาคด้วยทองนะครับด้วย เงินกิลนะครับได้วันละสามครั้งนะที่เหลือก็จะเป็นใช้เพชรนะครับผมมันก็จะได้มงกุฎมานะ เห็นไหมฮะสิบ สิบ สิบได้มงกุฎมาสามสิบนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้มงกุฎเพิ่มก็ใช้เพชรนะฮะ ในการบริจาคไปนะครับสูงสุดนะครับยี่สิบสามนะ ถามว่ามงกุฎเอาไปทำอะไรครับเดี๋ยวเอาไว้แลกของทางล่างนะครับไว้อ่าแลกแป้งม้านะ แล้วก็มารับของรางวัลข้างล่างด้วยนะครับรับไปเลยนะครับ อันนี้มันเป็นแบบภารกิจของยูเนียนรวมเนาะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำกันทุกวันแล้วเขาก็จะจบที่หนึ่งร้อยแต้มทุกวันอยู่แล้วแล้วมากดรับของรางวัลได้นะ โอเคมงกุฎเอาไว้ทำอะไรอีกนะครับเอาไว้ตรงก่อสร้างยูเนียนนะครับคำสั่งถัดไปนะครับนี่ครับไปที่ศูนย์โปเกมอนนะฮะ ศูนย์โปเกมอนนี่ครับเราสามารถที่เอามงกุฎตรงนี้มาอัปเกรดพลังได้นะครับมันก็จะให้อัปเกรดจากซ้ายไปขวานะวนเป็นวงกลมนะครับเป็นทวนเข็มนะ ก็คือจะต้องอัพเลเวลสิบก่อนถึงจะอัพอันถัดไปได้นะครับก็จะมี stat หลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวละครเรานะครับมีทุก stat เลยนะ เออก็ใช้มงกุฎในการอัปเกรดนะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะ อ่ะก็มาทำนะครับ อันนี้ก็มาอัพทุกวันนะ ทำทุกวันรับของทุกวันอัพทุกวันนะครับ มันก็จะได้ stat นะครับผม อ่าก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เพิ่มพลังให้กับโปเกมอนเราทั้งทีมเลยนะ เออ ค่อนข้างดีนะครับ ระบบ union เนี่ยนะครับ ให้พลังแก่ทีมเราค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็จะมีระบบแข่งม้าด้วยนะนี่เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกนะครับ เพราะว่ามันรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค ถัดไปนะครับผมก็มาดูแถวล่างกันบ้างนะครับ ก็จะมีส่วนของนี่เลยนะครับ สนามฝึกนะครับผม อันนี้จะไว้ใช้กับโปเกมอนที่ระดับร่าง master นะ ที่มันมีระบบ คะแนนความผูกพันนะ ถ้าเป็นโปเกมอนทั่วไปมันจะไม่มีระบบความผูกพันนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ใน ไอ ดี นี้มันผมไม่ได้มีร่าง master ไม่ได้มีอะไรนะครับ เนี่ยมันจะมีแค่ระบบความความสนิทนะครับ ถ้าเกิดโปเกมอนที่มีค่าความผูกพันนะครับ ที่เป็นหัวใจสีน้ำเงินอ่ะ มันจะมาฝึกตรงนี้ฟรีๆนะครับ มันจะเพิ่มหัวใจได้นะครับผม โอเคนะ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นเทคโนโลยีทีมครับ ก็เหมือนการอัปเกรดพรสวรรค์นะ ก็คือเอาแต้มสีม่วงที่เราได้จากการทำกิจกรรมในยูเนียนแหละนะครับ มาอัปเกรดนะครับผม ก็เหมือนกับพรสวรรค์เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าแถวกลางเนี่ยนะครับ แถวสองเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เลเวลอ่ายูเนียนนะครับ เลเวลหนึ่งนะ ขึ้นไปนะ ถึงจะทำการอัปเกรดได้นะ เพราะฉะนั้นครับเรานอกจากการอัปเกรด นอกจากเรามีแต้มแล้วนะครับ เราต้องมีเลเวลนะครับยูเนียนด้วยนะ เห็นไหมครับ ก็มี stat มากมายนะ เลเวลไม่ถึงนะครับ กดไม่ได้นะ ก็มีทั้ง เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Special Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง stat ที่เกี่ยวกับตัวละครเราเหมือนอัพพรสวรรค์เป๊ะเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ใช้เพิ่มพลัง ให้กับโปเกมอนเราได้นะครับ เป็นทีมเลยนะครับ แล้วให้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งอื่นด้วยนะครับ ในโหมดบอสยูเนียนอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ เหมือนพรสวรรค์เป๊ะนะฮะ โอเคนะครับ ระบบถัดไปนะครับที่เรา สามารถลงเล่นได้แล้วทำต้องทำนะครับ ไม่ทำไม่เก่งนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะ รายละเอียดต่างๆ ต่อมาเป็น สนามหัวหน้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นค่ายสัตว์พิกเซลนะฮะ อ่าทุกๆวันเสาร์เนี่ยนะครับ มันจะมีระบบสถานสถานีหัวหน้านะผมก็อธิบายให้ฟังทีนึง ระบบค่ายสัตว์พิกเซลเนี่ยก็คือการเอารูปปั้นมาวางนะ เพื่อเพิ่ม stat ให้ตัวละครเรานะครับผม ก็ในแต่ละรูปปั้นเนี่ยนะครับ เราเพียงแค่นะครับทำการรีหรือแก้ไขนะครับ สร้างรูปปั้นขึ้นมาให้ได้ธาตุที่เราเล่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราเล่นทีมบินนะครับ ทีมของผมมาเล่นทีมบิน ผีพลังจิตนะครับ ก็ควรจะรีให้ได้ธาตุนั้นๆนะ มันจะ support พลังให้กับธาตุนั้นๆที่เราเล่นนะครับ เป็นธาตุหลักทีมหลักที่เราเล่นนะครับผม แต่ถ้านะครับไม่ได้ทีมที่เราต้องการนะครับ ก็เล่นได้นะครับ มันจะเพิ่ม stat รวมอยู่แล้วนะครับผม ก็จะได้ทุกครั้งที่เราวางรูปปั้นอ่ะเราจะได้พลังอยู่แล้วนะครับผม ก็จะมีไล่ไปเลยนะครับ เลือด เอ ที เค Special Attack Def Special Def แล้วก็ Speed นะครับ เนี่ยรูปปั้นต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยเรากดคำว่านะครับ มันจะมีคำว่าเนี่ยสร้างตรงนี้ขึ้นมาเป็นคำว่าแก้นะ เราสามารถใช้ไอเทมอยู่สองชิ้นก็คือตรงหัวกะโหลกนะครับ เป็นหัวรูปปั้นนะฮะ กับถุงโคลนที่เป็นสีม่วงนะ ในการสร้างรูปปั้นขึ้นมานะครับ เนี่ยผมจะสร้างให้ดู เนี่ย มันก็เป็นธาตุเนี้ยมันไม่ตรงอ่ะ ไม่ไม่ตรงกับธาตุที่ผมมีนะครับ เราจะกดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อสร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็กดสร้างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับธาตุที่เราเล่นอยู่ หรือทีมที่เราเล่นอยู่ก็ถือว่าโคตรโชคดีนะครับ แล้วเราเราก็สามารถที่จะทำการย่อยสลายได้นะ ถ้าเกิดว่าเรามีรูปปั้นซ้ำๆเยอะๆนะครับ เราก็สามารถกดย่อยสลายได้นะ กดถอนรูปปั้นนะ อันที่สองนะ มันก็จะคืนแต้มนะครับที่เราอัพไปได้นะครับ มันก็จะคืนแต้มที่เป็นรูปหน้ากากกับตัวโคลนสีม่วงให้เรานะครับผม แล้วก็จะมีนะครับ ในส่วนของการเลื่อนขั้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเลื่อนขั้นเนี่ย เราสามารถที่จะปลดล็อกช่องที่สองได้ที่เป็นลูกกุญแจเห็นไหมฮะ ไอเทมก็จะเป็นไอเทมเดียวที่ใช้สร้างแหละนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับทำไมเราต้องปลดล็อกช่องข้างล่างเนาะ มันคือช่องสัตว์พิกเซลนะครับ เราสามารถที่จะเอาอ่ารูปพิกเซลมาใส่ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างรูปปั้นก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็จะใช้เยอะมากๆนะครับ ที่เป็นรูปปั้น speed อะนะครับ ใช้อย่างละห้าสิบเลยนะฮะ โคตรเยอะนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะเป็นโคลนสีม่วงนะ ก็ไอเทมสองชิ้นนี้หาได้จากไหนใช่ไหมฮะ ก็จะพาไปดูนะครับ แต่ว่าเรามาบอกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงคลังสัตว์พิกเซลนะครับ ก็ใช้ขนมตรงนี้นะฮะ ในการสร้างมันขึ้นมานะครับ ใช้ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ มันจะสร้างคลังสัตว์พิกเซลขึ้นมานะครับ สามอันนะครับ อ่าเราก็กดเริ่มทำเนี่ยมันจะสร้างพิกเซลแล้วมันก็จะได้ stat ตามพิกเซล แล้วก็เอาพิกเซลตัวนี้มาไปใส่ในรูปปั้นนะครับ แต่มันจะต้องเป็นอ่าพิกเซลของธาตุที่ตรงกับรูปปั้นด้วยนะ สมมุติรูปปั้นเป็นธาตุดิน มันก็ต้องมีพิกเซลที่เป็นธาตุดินอะไรเงี้ย มันถึงจะให้ stat บวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรูปปั้นนะครับสำคัญก่อนเลยครับ รูปปั้นเอาให้ตรงกับธาตุทีมที่เราเล่นนะ เออ แล้วเราค่อยมารีหาสัตว์พิกเซลอีกทีนึงเพื่อมาใส่ในรูปปั้นนะครับผมเนี่ย โดยใช้ไอ้ขนมสีๆเนี่ยนะครับวุ้นเนี่ยนะครับ ในการสร้างมันขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปล่อยแล้วก็กดปล่อยได้ มันจะได้แต้มสีขาวตรงนั้นมา ตรงนี้นะฮะ โอเคปะอ่า ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างนะครับพิกเซลแล้วกันผมเรียกสัตว์พิกเซลเนาะตรงนี้ เนี่ยเราก็ใส่ใส่ไปเลยนะ ไล่ใส่ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างนะครับเนี่ยสัตว์พิกเซลคร่าวๆนะมันจะได้ stat นะครับผม โอเคปะไล่ทำไปนะครับ ต่อมานะครับทุกๆวันเสาร์เนี่ยมันจะมีคำว่าสถานีหัวหน้าขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะสร้างจากตรงนี้ได้นะครับมันจะได้ในส่วนของสัตว์พิกเซลที่มี stat พิเศษที่ดีกว่าทั่วๆไปนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูนะครับมันจะมี stat ถึงสองแถวนะ เมื่อกี้ที่เราสร้างไปเนี่ยมันมี stat แค่แถวเดียวใช่ไหมเออ มันก็จะให้ stat แค่แถวเดียวแต่นี้มันจะมี stat สองแถวลองสร้างดูนะครับมันจะทำได้แค่วันเสาร์เห็นปะมันจะมี stat สองแถวแค่นี้เองนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ อ่าตัวพิกเซลสัตว์พิกเซลที่ดีกว่านะครับผม ก็สำหรับวันเสาร์นะ ถ้าเป็นวันธรรมดาวันอื่นๆเนี่ยมันจะไม่มีสถานี ตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นการสร้างแบบธรรมดาแหละนะครับผม ก็ต้องใช้ item ที่ดีในการสร้างเท่านั้นนะฮะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำรูปปั้นนะครับแล้วก็การสร้างสัตว์พิกเซลนะ พยายามทำให้ได้ธาตุนะครับ ที่ตรงกับที่เราเล่นทีมที่เราเล่นเนาะเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันตรงกับทีมกันนะอย่างเงี้ยสมมติรูปปั้นเป็นธาตุน้ำน้ำแข็งใช่ไหม รูปปั้นธาตุน้ำแข็งเราก็หาสัตว์พิกเซลที่เป็นน้ำแข็งมาใส่เห็นปะมันจะมีเครื่องหมายตกใจสีแดงเห็นปะเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับมันจะได้ stat ในส่วนตรงนี้ไปนะครับ ก็ถ้าอยากใส่มากกว่าหนึ่งช่องก็ไปปลดอัปเกรดในส่วนของรูปปั้นซะนะครับผม อัปเกรดหนึ่งครั้งก็ปลดหนึ่งช่องนะครับอัปเกรดห้าครั้งก็ปลดห้าช่อง ในนี้ในที่นี้คือสี่ครั้งก็จะปลดทั้งหมดเราสามารถใส่พิกเซลได้ถึงสี่อันห้าอันนะครับผม นี่ครับต้องเลื่อนขั้นเห็นปะที่ผมบอกนะครับเลื่อนขั้นกดเข้าไปนะฮะ ก็ใช้หัวกะโหลกหัวหน้ากากกับถุงโคลนนี่แหละในการอัปเกรดเปิดช่องนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของบอสมานะครับบอสก็จะเป็นการมาไล่ตีบอสกันทั้ง union นะ แล้วก็มารับของรางวัลนะครับมันก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแหละเรากดรับรางวัลได้นะครับมันก็จะเป็น item ที่เราได้นะครับ เนี่ยก็จะได้พวกเหรียญต่างๆแต้มอัพนะครับวุ้นแล้วก็อาหารค่ายสัตว์นะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ item แต้มต่างๆสามารถมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับเห็นปะสามร้อยเหรียญอย่างเงี้ยสามารถแลก item ได้อย่างเงี้ย item แต้มอัพอย่างเงี้ยเนี่ยไอตรง หน้ากากถุงโคลนต่างๆนะครับแต้มคาร์ลอสนะครับก็อัพได้นะครับเอาไว้แลกของนะครับเนี่ยถุงโคลนสี่สิบ วุ้นต่างๆเนี่ยผมจะแลกให้ดูเห็นไหมสามร้อยยี่สิบ อันนี้ผมจะใช้ไงเอาไปทำรูปปั้นนะ เนี่ยในหน้ากากตรงนี้อีกสี่สิบ ผมก็จะไล่แลกไปประมาณนี้นะ อ่ะโอเค ถัดไปก็จะเป็นร้านค้ายูเนียนนะครับร้านค้ายูเนียนก็เอาไปซื้อของแหละนะครับมันจะซื้อได้สามส่วนด้วยกันนะลองกดเข้าไปดูนะ เริ่มกันที่ส่วนแรกเลยเป็นร้านยูเนียนปกตินะครับก็จะใช้แต้มสีทองแรกผมก็จะแลกพวกโคลนสีม่วงไปนะครับ แล้วก็เครื่องสำรวจอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ขวาสุดก็จะเป็นหน้ากากเนี่ยถ้าเป็นหน้ากากเนาะเป็นหินเนี่ยหินหน้ากากเนี่ยนะครับ แล้วก็พวกวุ้นต่างๆนะครับที่เอาไว้ใช้ทำสัตว์พิกเซลนะครับ อันที่สองจะเป็นร้านค้านะครับก่อสร้างก็เป็นแลกแต้มแข่งม้าต่างๆนะอันนึงก็เป็นอ่าร้านค้าบ้านเลี้ยงนะครับก็จะเป็นพวก อ่าสติกเกอร์มาสเตอร์สลาล่าไข่นะครับผม จริงๆไอ้ไข่ตรงนี้สามารถหาได้นะครับอ่าในด่านจับด้วยนะ ต่อมานะครับเป็นระบบตกปลานะเออระบบตกปลาก็จะเป็นระบบหนึ่งครับที่เล่นเพลินๆนะแล้วก็ได้ของมาอัปเกรดต่างๆนี่ครับเริ่มจากการ กระเป๋าปลาก่อนนะครับก็เป็นปลาที่เรามีนะครับแล้วก็เลเวลนะครับการตกปลาของเรานะครับซ้ายบนรวมถึง achievement ขวาล่างตรงนี้ครับ แล้วก็นะครับตรงตลาดปลานะครับกดมาที่ตลาดปลานี่ครับเราสามารถที่จะมาซื้อเหยื่อได้โดยใช้ทองซื้อก็ได้นะครับ นะครับ limit อยู่ที่ยี่สิบนะครับหรือจะใช้เพชรก็ได้นะครับซื้อได้เรื่อยๆไม่จำกัดนะ นอกจากนี้ครับเราสามารถที่เอาปลาให้เราตกได้นะครับมาแลกเป็นตราคาร์ลอสได้นะ เอาไว้กราบไหว้นะสารละลายเอาไว้ใช้อัพอพิคอนได้คือสำรวจเอาไว้อัพพลังได้นะครับตรงนี้ อันที่สองก็ไว้แลกเพชรก็ได้นะเห็นปะเอาปลาสีม่วงห้าชิ้นมาแลกเพชรนะครับ แล้วก็มาแลกถุงการ์ดนะครับชินโอถุงการ์ดสีม่วงนะครับสีฟ้าสีม่วงสีทองสารละลายนะครับรวมถึงเฟอร์นิเจอร์บ่อปลานะครับ รวมถึงเอาไปทำเหยื่อก็ได้นะครับอ่าเอาปลาไปทำเหยื่อนะครับ นี่ครับเอามาทำเหยื่อตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นปะเอาวัตถุดิบนะครับที่เราได้จากการตกปลามาทำเหยื่อได้ตรงนี้นะฮะผม โอเคไหมเดี๋ยวผมลองตกให้ดูปะ หน้าตามันเป็นยังไงเนาะเราก็กดเลือกเหยื่อก่อนนะฮะ มันก็จะมีเหยื่อที่เรามีอยู่นะครับเราก็ลองเลือกอยู่นะครับ เลือกเหยื่อเสร็จแล้วกดตกปลานะครับรอให้มันมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะ เนี่ยเราก็กดปุ้งปุ้งปุ้งอ่า นี่ครับนี่ก็คือของที่เราได้รับนะฮะก็จะมีน่ะได้ปลากับตัวหินลึกลับที่เป็นหน้ากากตรงนี้ด้วยนะเอาไว้ใช้อัพรูปปั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะการตกปลาก็คร่าวๆมาลองเล่นกันดูนะครับต่อมาเป็นอ่าบ้านเลี้ยงยูเนียนนะฮะ ในส่วนของบ้านเลี้ยงยูเนียนก็คืออ่าการเอาไข่มาฟักนะไข่ที่เราได้จากการซื้อแล้วก็การจับมานะครับ ก็สามารถเอามาลงได้น่าจะห้าตัวนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดไปที่รั้วนะครับโปเกมอนนะนี่ครับมันจะต้องมีไข่ก่อนถูกไหม ก็อย่างที่ผมบอกไข่สามารถสามารถหาได้นะครับจากการ ไปจับนะครับ ในด่านจับนะ มันก็จะสุ่มให้เรามานะมันก็จะมีหลายๆสีเหมือนกันนะครับ เขียวฟ้าอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่ผมจบกดจับให้ดูนะ บางทีมันก็ไม่ได้นะเห็นปะ มันจะเป็นไข่แบบนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อน โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะมีขายตรงนี้ด้วยเห็นปะเห็นไหมเออ อ่ะประมาณนี้นะ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่บ้านสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็สามารถที่จะเอา อ่าโปเกมอนที่เราฟักไข่ออกมานะครับ มาวางได้ มันก็จะมี stat ให้เห็นปะ เออพยายามเอาตัวที่มันให้นะครับคุณสมบัติเยอะๆมาวางนะ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาวางนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการคุณสมบัติอะไรนะครับ ที่จะให้ ผลตอบแทนเรามานะ พยายามวางที่มัน มีผลตอบแทนให้เรามานะ เราก็กดวางได้นะครับ เมื่อเราเลี้ยงมันถึงเลเวลสิบ มันก็จะให้นะครับพลังเราเห็นปะ โดยการใช้ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวแต่น ข้าวแต่นแดงๆเนี่ยกดเพิ่มไปนะครับ เนี่ยมันจะเพิ่มเลเวลอะไรประมาณนี้นะ อ่ะโอเคนะ ก็สามารถวางได้สูงสุดถึงห้าตัวนะ ก็ลองมาวางกันได้นะ แล้วก็เอาอาหารให้มันได้นะครับผม นี่ครับ เป็นโกดังขนมนะครับผม อ่ะก็มาลองเล่นกันดูนะสำหรับระบบยูเนียนนะฮะ เล่นง่ายๆนะ ก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่เล่นเพลินๆนะครับ มีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็ได้ของรางวัลตอบแทนค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ได้พลังนะครับ ให้กับทีมเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่งใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ